สบายดีสบายดีมื้อนี้พอดีมาแต่ตลาด <coughs> น้องสาวว่าไอ้กิ่งมามาเฮือนบ่ได้บอกนะว่ามากินลาบซีนหั้นนะแต่ว่า <laughs> ก็เลยว่าสิได้กินลาบซีนว่าถามมาผักกะเดา ก็เลยไปแวะซื้อผักกะเดาว่าตุแม่จะกินอืมพอดี
นี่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 
เลยได้ซีนนี่
หกก็หกแนวกินได้หนึ่ง
อ่า อันนี้ผักผักหอม
มีแต่แนวกินได้
มีแต่แนวกิน
ผักหยัง มีมีหลายเนาะซอยข่าแม่ภรรยาใส่สบายดี
นี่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 บ่เนี่ยเขียมั่วก็มีนี่เคยเห็นบ่เนี่ย
สบายดี สบายดีเด้อ
อันนี้ผักกระเดา ไปแวะซื้อผักกระเดาตัวแม่จะกินอันนี้มันคืออันยังมาอันนี้นี่
นี่ มาห้า
นะมักฮะ
นี่
อันนี้ตับโอ้ดาจูเป็นเจจูอันนี้น้องสาว
ตับจุมือนี่ มาบเนี่ย
อืม
มาบ
มีกันแค่สองคนในเฮือนนี่บ่มีหลาย
นี่
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บแซ่บสิกินกันครับแซ่บแซ่บ
ลาบลาบน้ำตกจะหน่อย
จะนอนที่พาไปกิน
จะหน่อยพาไปกินนี่มีของแถมอีกหน่อยหนึ่งใส่กี่
ยำ ของแถมเพิ่นโอเค ของมาจากเกาหลีอีสั่งเลย
ใส่กี่ใส่กี่หรอ
ลาวโทลาวโทเกาหลี
เออ
โอเค แม่อุข่อยกะโอ้ยเพิ่นกะแม่อุลาบสิ้นแซ่บได้มื้อนี้แซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี
เรียน เฮาซีไม่ได้ให้เฮา
เออคิดว่า
เอ้าไอ้เจ้าแล้วลาบกวางอย่างดีสาวไว้ไว้ของมักแม่อุสำบอกมากไปอย่างยิกแก้มผู้เฒ่านี่
มาได้ใส่หอมเลยได้แบบนี้
สิคลิป ฝากให้พี่น้องอยู่เมืองลาวได้เบิ่งได้จะเฮ็ดยูทูบเบอร์
มีขวบขวบ ไปเผ็ดคลิปได้เลยนะเอาเอากระซ้ำมาพร้อมพวกลุงเอา
อ้าว บ่เอาวะเนี่ย
บอกให้เอากระซ้ำเอาโขกโอ้กูจะเห็น
เอาอยากคกคกกับคาแต่ว่าจะเอาหรอวะ
เอาแล้วค่อยใส่แล้ว
ค่ะเอา
อ้
ซีเบิ้งซีเบิ้
แล้ว
าว
ง
อันนี้ที่เห็ดแจว
เฮ็ดอันลาบลาบกวางเด้อพี่น้องเด้อแซ่บซีมกับกินนี่แซ่บกินหมัก
ลำน้ำตก มาซีเบิ้งกี่
บ่
คมอะ
ที่
ผักกระเดากับบริสุทธิ์คือบ้านเฮาเนาะครับนี่
ลุงว่าลุงสิพาเจ้ากินอันนั้นฮะ
เดี๋ยว
จุตับ
อ่า
เห็ดแซ่บๆเห็ดแจ่ว
อืม
แต่ก็กินกับลาบนะกินน้ำกัน
อ่า
เขามันแรงไง
ฮะ
สุดแต่น้ำมันลง
อืมเอาดิคุณน่ะ
ไปแล้วเสร็จแล้วมันชุกคริสต์มาสไปน้ำกัน
เออ เออสิไปนำอยู่สิทำอยู่
ไปแล้วตัวจะจะอยู่ฮอดมัน
มันสัก
มันจะไปวันเสาร์จะนอนวันเสาร์ไปจะไปเชิด
อ่าสมมติ หลายนี่จะกินเมิดบ่ในบ้านเฮาเฮือนเฮานี่คือน้อยแท้
กินแล้วเหลือห้าซำ
หน้าตานี่คักๆ
กินมาบ้านได้บ้านทางทำไม
แท้มันเด้อลุงเด้อมันไปนะ
เออๆ
มันซุกมันเจ้าไปซุกไปตอนแรงก็ได้
เขาจะหอมเนาะ ข้ายัง
โอเค
ปีสองพันสิบ
วันเสาร์นี่ก็สิไป
วันเสาร์กลับมา
ปีสองพันสิบเอ็ดเลยค่ะ
ตอนแรก
ประมาณเดียวก็ได้
มันหอม
วันเสาร์ต สวยกลับออกมา
สีมือสุดยอด ต้องยกให้น้องสาวเฮ็ดกินเฮ็ดพวกลำลาบพวกก้อยพวกแกง
เออบ่ย่องก็บ่ได้กินได้เถอะนะ
บ่บอกความจริงเด้
มาแล้วแม่มากินทำบ่เชื่อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ลาบกวางสด
ทำบ่เชื่อก็มากินนะแม่
ก็ว่าเรื่องจะไปถึงอยู่บ่
ๆบ่เชื่อ
นี่
ล่ะ
นี่หัน
มือปืน
มือปืน
แม่พาน
พานนายพราน
ที่บอกพิษ
นายพราน
มือปืนนะพานเออ
นายพราน
พานแต่ป่าดอกบ่บ่พานบ้านเมืองดอก
จะ ผ่าน
อืมพานสัตว์
ยามฤดูฤดูไป
ซัดไก่หนาบ่ได้
อืม
เศร้าบ่นี้ บ่ได้หายกันหักกันอยู่
หากตลอด
อืม
คนจะคนจะปูปลามาให้เมียคั่ว
อืม
น้องเคย
ลุงเพชรเพชรว่าจะวะ
โอ้คือสิเผ็ดปานนั้นดอก
เออเจียวก็ให้เพชรนะ
เจ้าก็อย่าจับหลายติ
เจียวเพชรหน่อยหนึ่งคมๆเป็นแต่กโอเคแล้ว
เอาบีไม่ใส่
เจียวเจียวจุ
บ่มีบีบคุ้มธรรมศาสตร์อันนี้นะ
อย่าเจียวจุมีมีหมากคมนี่กินหมากคมอยู่หมากหาเลย
นี่บังหะเรียบร้อยแล้วซื้อบังหะมาปอก
บีมันได้ใช่ไหม
ให้สิมีกัวมีกัวเขาใส่ข้าวคั่วหน่อยหนึ่งบีจุโอเค
อย่าโอนธรรมดาต้องใส่รสใส่รส
เขาจะสูตรใหม่
หอมใส่ข้าวคั่ว
มันจะ
ก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าใส่ข้าวคั่วแจ่ว
เขาหันละเห็นเฮาแท้
แม่นวะเอานี่แจ่วเดี๋ยวนี้แจ่วจุนี่โอ้เข้มข้นจังเลย
ขาเขาเดียวยิง
เอ้ายกอุ่นกินนี่อายยกให้กินใส่ไหม
นี่ได้อยู่อะนะ อยู่อันนั้นอยู่เขา
เขาต้องเลยใส่ขาเด้
ใส่หลาย
อ้าว
ใช่แล้ว
นะ
แม่ยิงต่ำจุ
นั่นยังว่าใส่ขา
โอ้ต้องคอยหันเท่านั้นแต่ว่าป่าจะเราตำหลายโพด
เอาก็เลยมันบดดู
นี่ของฝาก ของฝากลูกได้ค่ะ
เบิ่งแม่ของฝากลูก
หมูอะไรครับบ่ล่ะหมู
หาย
หมูกระหายกวางกระหายไม่ต้องหมูต้องกวางไม่ต้องตับต้องไก่ต้องใส่ต้องกุ้ง
ของฝากโอ
แต่ว่าสิ้นกวางสิ้นหมูนะ
จะแม่น
้ แม่นหมดบ่เนี่ยอยู่ในนี่
อันนี้เครื่องในหายเจ้า อันนี้หมู
เออนะไอ้
อันนี้กวาง อันนี้เครื่องในกวางอัน
เบิ่งอันไหน
กระดูกหมูเออ
นี้ตับ
ครับ
กระดูกกวาง
กวาง
เอาออกครับ
ได้ต้ม
เบิ่งเบิ่งบอก
เอา
มากิน อันนี้ซี่นี่
ว่าสิ้นกวางสิ้นกวางมันแดงสิ้นหมูมันขาว
ฟังหันเลย
อืมก็เลยว่าลงไปกินที่ก็เลยกินบ้าหมู
บ่หมูหมูโอ้ thank you thank you ขอบใจละลายป้าจม
มันเหลือกินละ
เดี๋ยวให้
เอาเอาเอาผักกระเดากับมะหะมันแลกครับ
มันมือที่หน้าไปอยู่
หมูสุดยอด
กระซันบ่ลุกขึ้นนะเฮ้ยเนาะกลับรถไปอันนั้นใจงอนหั่นนะ
เออ
เอาอยู่ห่านอยู่อาเคนามีเด้สัน
หืม
บอกไม่ตู้จะกินอันผักกระเดาโอเคสันออกห่านนะครับ ไปไปใช้งอนเลย
จริงๆเท่าไหร่จะใส่ขอเด้อ
ยังไปยัง
ฮะ ใส่ยัง
นี่แซ่บแซ่บที่ดี
เอ้าบ่ใส่
ไป
ใส่หนัก
พวกนั้นเนี่ยมันถึงอยู่บ่ล่ะ
โฟลนึงบ่บ่กระบะกระเทิง
หมอ
พลเนอร์จะนอนอยู่หันเกิดกันรถ
มาบ่ไป นอนเลย นอนอยู่หั่น
เขานอนในรถเดี๋ยวนี้นะ
นอนอยู่รถนั่นน่ะ ก็บ่ค่อยบ่เต้นดอก
อืม
จะเต้นก็ได้
เต้นก็ได้แต่ว่ามันเปื้อน
ฮอดโฟลเนอร์ก็ฮอดฮอดโฟลเนอร์
อืมพอเนี่ยมีแต่ไปนอนในรถหั่นเอาที่เอาพวงไปยังไปแล้วก็แล้ว
ใส่ไปหน่อยใส่ลายใส่ลายใส่หน่อยใส่หน่อยโอเคเอาพ่อ
โอ้ ว้า
เปลี่ยนแล้วบ่ตีนมันน่ะ
ใส่ละลายโล
โอ้
ปะตินรถเจ้าหั่นนะใส่
ใส่ละลายโลมันแซ่บ
ครับ สิเอาไป
บัวเขาเด้
มากินจำจุน้องเขาเหรอ
อ๋อ
ฮะ
ทำไมไม่เจ้ากินแล้วจังสิกิน
อ้าวก็มานั่งซุ่มน้ำกันสิเป็นหยังโดนๆไม่อู้เราว่ายังบ่ทันอยากไม่อู้ว่ากินก่อนโลดแต่เจ้าเราว่า
โอ้ยเราจะเราถ่ากินแต่
แล้วแต่ได้พอก็ลืมบอก
มานะแม่ แล้วแล้วมามา
ได้ทำไมตาตาเอาขาเอาลงไม่อ่าน
แซ่บเลย
ฮะ
ตาขาเอามากินเลย
ไม่ได้ขอจะไม่เอื้อน
จะได้ว่าอันนั้น
ว่าแล้วของแกถึงว่ามาจังนี่จะตัดผมนี่เบิ้งจะผมตัด
เอาคนไปงานได้พอ
ตัดจนคันอะไร
เราหากันมาได้งานมันเจ้าเนี่ยนะ
ไม่มีภูเขาค่ะ
เออมือใดบ่ได้
เพื่อนน้องสาว
มือใดบ่ได้ไปวะ
อะ อยู่ในนั่นนี่
นี่เพื่อนน้องสาว นี่แหละ
โอ้จำจุ
อืมบรรยากาศ
อืมแต่คือ
โอ้สิจำ
มีประตู
บอกหน้า
จุแฮกคือนั่นวะ
คือบอกข่าว
เออ
สิหอดแปดสิบไปได้นี่เจ็ดเท่าไรพอจอเจ็ดเท่าไร
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดไปเลยนี่เบิ่งคนเจ็ดสิบเจ็ดในเบิ่งนี่งอกแต่ผมนี่แข็งแห้งยกของนักมันบ่ต้องห่วงร้านอยู่เพื่อนบ่ต้องใส่แล้วกัน พอเอาเองลูกเอ้ยยังแห้งอยู่ ไฟยังดี
เอามาเออตับมาเอาตับมาไม่ยิงไอ้กินตอนใหญ่ตอนน้อย
เอาเอาตามที่สบายใจ
เอาที่สบายใจเถอะบอ
บางๆ
บ้างบอ
บ่เคยกินสิลองกินน้ำพุทธเจ้าลองเบิ่ง
กินได้อันไหนกินอันไหนเขาจะกิน
กินแล้วนะ
เพราะฉะนั้นวกว่างนั้น เอาหาเอาเช้ามันเอาเลือกเอาหนังมันแปะใส่กันเด็กเอาหนาครับ
ข้อยข้อยสิไปข้อยสิร่นก่อน
ฮะจับอ๋อ
บ่ข้อยสิไปร่นเผาเผาก่อนแล้วข้อยสิเอาซีนเอาแล้วก็เอาแต่หัวจังบัดนั้นจังสิไปลอก
ดอก
เอาบ่มีใครเอาบ่หัว
เขาเอาหัวตัวหนึ่งนาที
หัวเขามีเขางามๆมาแล้วเขาจะเอา
เขาเอาตัวตัวสูงนั่น
ทีนี้ทีนี้กับเขาว่ากันมาเขาก็ยาวอยู่เขา
เขาเขาอันนี้เขาเอิ้นอีหยังก่อน
เขาน้อยเบม
นี่นี่นี่ตอนทำนี่ไอ้กินข้าวว่าตอนทำเนี่ย
เออเออเอาโลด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 ใส่ลงมาโลด
ดูดิ
เอาที่สบายใจ
เคยมาซอยจุคือแบบ
งามเลย
พ่อเคยเอามันแล้วพ่อ
แต่บ่เคยบ่ทันบ่เคยกิน ยังบ่เคยกินเทื่อแรกจะลองกิน
เถื่อแหละ ผมแม่นบ่เคยกินอัน มันบ่มีให้กิน
กินอยู่ล่ะมันบ่มีให้กิน
มันบ่มีกิน
สามารถสิได้มันหายโหลดได้อันตับเนี่ยนะงัวว่าแต่งัวตายกวางตายตับโหลดตับเสียโหลด
เอ้า เมื่อลาวเนี่ยก็อะกระล่มควายตัวหนึ่งเขาเจ้าไปว่าโว้ยคันบ่ว่าเนาะเขาก็ดีใจเห็นเขาเจ้ากินเนาะเขาหิวหั้นนะ เขาก็ปาดแก้วเขาก็เฮ็ดอย่างหันละ
พักก็ได้เลยไปกิน
ช่วยบ้าง
กินกัน
ใช้แมวอะ
เขา โดนๆกินเทื่อหนึ่งเนาะ
ไปเอาไปวี่อยู่พุ่นเออไปไปวี่อยู่พุ่น
ก็บ่ว่าเขาเจ้าเนาะ
มีข่าวเหรอ
มีอยู่ป่าอยู่ใส่บุกน้ำป่า
อีสังคาบ่อยู่นี่
อ่าเดี๋ยวสิใส่เบิ่งกิมจุจักหน่อยตอนหนึ่ง
ได้แล้วก็ติ๊บเขาก็จะเอามาบ่
พี่น้องเด้อ
นี่เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนอยู่ในรถ
ลองกิมจุเบิ่งจักบาท
อันนี้นะอันนี้มันเขาวัดเออ
อืม อืมมาตัวไม้ทูมานำเนี่ยเขาเฮ็ดที่จอย
บ่ได้ลวกเลยค่ะบ่ได้ลวกเลยค่ะ
จำจุ จำจุ ความจุอืมอันนี้แก้วป้าจะไผสิมาลองให้เบิ่งนะมาแม่พออ่าวมาเห็นให้เบิ่ง
เอามาขาววันที่ตักขาวก่อน
อืมผักนะ
แต่คนกินครบก็แม่จะสิถ่ายกันเลย
เออมาบอกไปก่อนคัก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 
ตักจานเดียวก็พอเนาะ
มาอันนี้เอาอีกบ่ลายบ่ใหญ่
เออ สี่หาหน่อย
ถ้าได้ใช่
จีให้หน่วยมันพอสิมาโลด
โอ
กินมาก่อ้
นั่ง นั่ง
เลยจำนอนนี่ก็ได้
นจัง
นั่งโลด
กินมาน้ำ
คุณเด
นี่พ่ออยู่พี่
โอ้
อันนี้เอาตัวของข่อยไปใส่
พอกินน้ำบ่
มาไม่พอมานั่งกินน้ำกัน
นั่งบ่เฮ้ยบ่
มามันกินข้าวแรง
โอ้
เงินนางสาว
อ๋อแต่เขากดให้
คือบอกใส่แกง
โอ้ข่อยใส่อันนั้นแหล้วมันเป็นแล้ว
เออเออ
เอาบ่หลายจังตักใหม่เด้อ
โอ้ยตับ
มันบ่มีบนบ้านเอ้ย
พูน พูนอันนั้น
อืมคือประมาณ
บ่มีที่ว่าง
มาไม่พอ
โอ้เขาก็กินเลยนะแกง
นะ
ซิมเบิ่งหั่นนี่แต่ว่าแสบแล้ว ตัวนี้เพียได้ในเม็ดของข่อยเด้อ
อืม
เอา
โอเคมะขะมะขม
ตัวนี้โคน
ฮะ
แซ่บ
เพิ่นมาหามัน
ใช่ไหมติ
โตโตน้อยๆนะน้ำมันแสบนะ
ก็ตัวหน่อยละพอ
ซอยบ่คือสิกัดเอา
กัดเลยแหละ
หักเอาหน่อยมันสิปวดปวด
ฮะเอาเลย
ปวดหน่วย
โอ้ยกับมันอ่อนกับไข่รถตับแค่กับ
เออ
พอฝากใส่ดิ
อืม
พอใส่แล้วก็จะไปซอยอะไรใส่
อันนั้นต้ม
แกงชาติกับกระดิ่งหอ
มันจะแซ่บมาเอาบวงไปละ
เรียบร้อยแล้วเรามีแล้วละ
อันนี้มาเนาะอืม
กาแกง
มา
จับเกลียวเออเกลียวไม่ใช่แล้ว
เจียวกับนี่
ผักผักจุดหยอดความแซ่บมาเด้อ
สวรรค์
เอาอืมเป็นยังไง
จัง
งานแจวจ้างเหรอนี่นี่ต้องให้นายพรานเพิ่นกินก่อนเว้ยกิน
ใช้น้ำปลาวะ
ตัด
ก่อน
เออพูดได้เลย
รถบังฮะ ตัดได้ไง
พักพักพักใช่เลย
พราน นายพราน
อืมครับ
พักกับใช่ไรเลย
ผมก็งามไหมพะอาวนี่
อืมขายคนมันงามอยู่แห้งหรอกผมเป็นคนหัวล้านแปลกหมู่
คนด้านก็รออยู่อย่าว่าอะไร
กินไหมนะกินไหมเห็นหลากนะ
อืม
สุกเลยนะไม่เราสุกแล้วปิ้งสำละว่ะอืมหน้าตานี่
ซื้อ เป็นน้ำปากวะกินได้กระจางต้องเป็นน้ำปากวะสินะ
มา
คือวางค่ะ
ไม่กินข้าวอิ่ม
วางของฉัน
อืม
มาเดินมากิน
โอ้มันไปตับนี่นี่
อืมแซ่บ
แซ่บบ่หญิง
แซ่บแซ่บแซ่บ
หญิงกินนี่ต้องใส่หมวกกินข้าว <laughs> แบบ
แซ่บแซ่บมามา
เอาผมผมมากินน้ำผมผมมา
อ้าวไม่อ่าเลย
มาไหม
โอ้นคอยอยู่แถวนี่นะคุยโอ้นนี่ดิตอนหาคอย
อ่าตัว
มา
เอากิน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 เดี๋ยวผมจะกินก่อนกินก่อน
อืม
เออฉันเอาภาษีเนี่ยข้ากินก่อน
กินก่อนกินก่อนเอากินไหม
กินไหม
เอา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 
กินก่อนค่ะเขา
กินได้ได้ขอกับพระเอา
เอาเลยไปเราเอาสเกะบอกคือจะเอาชา
ตอนใดกันได้
ตัวนี้บ่
อุ่นวะ
อาบอตัวนี้ก็จะกิน
ต้องกินยังเครื่องในอะมันสด
อืมข้างใน
มา มาก่อนนะ
เอาเอาเอากินกินกิน
อืมแช่พอเอาว่ายังไงว่าจางมันจะเห็นอะ
แซ่บอ่ะ
แล้วมันเป็นปากไว้มันกินได้แล้วมันลึงแหละ
ให้ไกลๆก็ได้นะเฮ้ยอันนี้น้ำน้ำใสครับ
น้ำใส
น้ำใช้ใจซื่น
อืม
ครั้งแรกครั้งแรกเด้อนี่เด้ออู้
มีเอาบ่มีเอาจองหน่อยบ่
หน่อย
บอกเขากินกับลุงได้
หน่อย
เออจะซีมเบิ่งก่อนคนยังจะหมดนี่ซีมเบิ่งบ่แม่นก็จะกินบาทเดียวแซ่บไหม
ต้องอุ่นแล้ววะ
บ่อันนี้ก็กินมันอ้าวบ่ได้เข้าตู้เย็น
อืมอืม
แซ่บบ่เป็นจังได
บ่เสียบกินเหล้าที่เสียบเถอะ
นะ
แซ่บแจ่ว
แซ่บแจ่วพ่อมากินน้ำเฮาบ่
บ่เคยกิน อืมโอเค
ผักหอมมันอยู่ลุ่ม
อืม
โอ้ยว่าสิโทรให้อีบ้านมาเอา
นี่ตัวนี้มันคัก
เบิ่งอันนั้น
อืม
ผู้ชายผู้
กินจากวันนั้นโท
ผู้ปรุง
อืม
ไม่คู่อ่ะ
กินเรื่องโทรหาถ้วยอยู่
แล้วมัน
อืมครับ
ครับครับครับ
มันบ่เผ็ดต้องพริกครบนำ
ก็คือว่าอันนั้นนะคือจะได้มันกินมันบ้าแต่อยาก
กับข้าว เบาข้าว
เราผัก
ตรงข้าว
เออ
แล้วกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ผักแพรวอยู่ลุ่ม
บักพริกเออ
พริก
หน่วยละคำนั่นน่ะ
พริกครบไหมครับผมพริกนี่นะ
พริกกับผัก
บ่เพชรมันบ่เพชรของมันค่ะ
หน่วยละค่ำดอกหน่วยบางใหญ่
คำหนึ่ง
อืม
อืมก็ยันยำบ่ได้
ถ้ามันลงไปอืมมาพักกลับมาเนาะ
มีมัดผักอยู่ลุ่ม
อ่า
วันนี้ที่ในกินอยู่อยู่กับพ่ออันเบิ้ลวันนี้นะ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ที่กินข้าวก่อนคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละโอเคเนาะเอาบายบาย
รับงานเนี่ย
อันนี้
เจ้าสมุ
บาย
บาย
คน
บายเด้อ
บายบาย
แซ่บแซ่บกินข้าวแซ่บหลาย
บายเบอร์ไว้ใช่ไหม โอ้โหว่าแต่
จะได้กิน
ขอบใจน้องสาว
yeah
น้องเคยเพิ่นเป็นสาวเป็นน้องแต่เพิ่นเป็นสาวเป็นอาย
โน่บ่เท่า
เรามีเมียนะจะไปเรื่องกอง
ให้เป็นเป็นหนุ่ม
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายอ่ะกินข้าวก่อนนะโอเคอ่ะขอบใจเด้อพี่น้องเมืองโอเคบ๊ายบาย